บ่ย่านบ่
บ่
โอเคเว้าเองก็ได้ย่านบ่
บ่ย่านเลย ไอ้เห็นผมด่าเนี่ยวะ
เอ้ยผม มาแล้วครับไว้ผมยาวครับผมเลย ได้ข่าวว่ามนุษย์ต่างดาวชวนมากินลาบก้อย
ไอ้ลองงู
มนุษย์ต่างดาวไปซอว่าผมชวนเมืองไทยมากินก้อยกินลาบเขาบอกว่าต้องไปขอเมียก่อนแม่นวะ ชั่วเขาแต่เมืองไทยคือย่านเกี่ยวกับภาษาเมีย
บ่ย่านเลย
ย่านบ่
บ่
บ่ย่านบ่
บ่
โอเคเว้าเองก็ได้ย่านบ่
บ่ย่านเลยไอ้เห็นผมด่าเนี่ยวะ
เอ้ยผมยาวคือสึกกันบัดนี้ มีรายการไปครับผม
ยังครับผม
เฮ็ดร่างกายก็เนาะ
ครับผม
สิต่อยอีกตั้งปี3 ปี5 ปี จนกว่าไม่ไหว
จะมาอีก
โอ้ร่างกายน้องผม อายุเพิ่งเท่าไหร่28 ปีนะ29
30นี่แหละพี่หน้าเนี่ย
30 ปีหน้า30เร็วเนาะ เร็วมากเลยแป๊บเดียวพี่หลองก็36แล้ว บางคนก็อายุ80แล้ว ย้อนยุคไหมย้อนยุคไหม ย้อนยุคป่ะพ่อ
ไม่เอาครับ
ไม่เอานะ เอ้ยน้องรักผมอยู่คนหนึ่งครับเนี่ยต่อยยันเมีย อยู่เซ็นทรัลน่าจะ10
ไอ้ลองย่าน
ปีนะอยู่พีเคจะ10 ปีไป
10 กว่าปี
10 กว่าปีนะไปเซ็นทรัล1 กิโลเนี่ยไปแค่3 ครั้งถึงบ่ถึง3 เทียไป
ไปก็
ผู้เดียวเคยบ่ เคยเทีย
บ่เคยไปคนเดียวไปกับเมียอะไร
อ๋อเคยไปแต่กับเมีย
เมียมาไป
เมียมาคอยไป
ครับ
ถ้าเมียบ่มาก็บ่ได้ไป
บ่
ปาด เซ็นทรัลนี่ประมาณกิโลนึงนะครับจากนี้ไป ขอตั้งมือก่อนขอตั้งมือก่อนจะไปซื้อเกือบ
ขอ อาทิตย์หนึ่งอ่ะค่อยๆเว้า
ต้องขอก่อนลงหน้าอาทิตย์หนึ่งค่อยๆพูด สรุปเขาไม่ไปก็ไม่ได้ไป
บ่
โอ้ของแก่ดีวะ มาถอนคนแค่ไงนะมา
ลอยไปเคยลอง
ลอยไปก็ไปลองไปไหว้พระไปจวด ไปไหว้พระไปตำตะตัวไปวะ
ได้
ตายวะ
ได้
ผมจะพาไปจวดด้วย พาไปเปลี่ยนกินไปบ่
บ่ไหวบ่ไหว
ขาวๆอวบๆว่าแต่อวบมากหลายพวกเนี่ย จอยๆนี่แล้วลวดแม่เนาะรู้มันเลยละ กระโดดอวบนี่มากหลาย80 โลขึ้นนี่มากคักเนี่ย อันนี้มันแน่นดีป่ะ เห็นผู้หญิงไม่ได้นะครับ เดินผ่านผมนี่ถ้าอวบมันสะกิดผมปั๊บปั๊บเลย เป็นแนวใดเดี๋ยวนี้ เจอผู้หญิงอวบเนี่ยไอ้หลวงไอ้หลวงนี่แหละสเปค ไอ้หลวงคือรู้ว่าสเปคผมคนว่า เป็นแนวใดเดี๋ยวนี้ เอ้ย รู้หมดร้องรู้โลกรู้ เย่ ก็ เจอกันหน่อยครับเมืองไทย ฟันได้ทุกท่า ศอกฟันได้ท่าที แล้ว